ครับก็ตอนนี้ละครกำลังเข้มข้นเลยนะครับสำหรับคนที่ติดตามอยากจะรู้ว่าชมปรางเนี่ยสุดท้ายแล้วเขาเป็นคนดีจริงหรือเปล่าทำไมเขาถึงมีเหตุผลอะไรที่เขาจะต้องทำแบบนั้นก็อยากให้ทุกคนติดตามนะครับละครเรื่องบ่วงมารเพราะว่ากูเชื่อว่าละครเรื่องนี้เป็นละครน้ำดีเรื่องนึงที่จะสอนทุกคนให้รู้จักเรื่องของความรักรู้จักเรื่องของการให้อภัยการแก้แค้นว่ามันมันคุ้มค่าแล้วหรือยังที่จะต้องเสียอะไรไปกับการที่เราได้อะไรมา
เนสนิสาชนสิวไทยสง เอ เอฟ เก้า นะคะ ก็ฝากติดตามเลยละกันค่ะสำหรับละครเรื่องบ่วงมารนะคะ ฝากไว้ด้วยค่ะ เพราะตอนนี้นะคะ เนื้อหาอย่างที่บอกเข้มข้นมาก แล้วก็ตัวละครทุกตัวเนี่ยกำลังตามหาว่าทำไมชมปรางเนี่ยต้องทำอย่างนั้น พี่ปิ่นกำลังจะกลับมาแก้แค้นตัวหนูหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะ ต้องติดตามให้ได้นะคะ ว่าชมปรางเนี่ยจะลงเอยกับพระเอกได้หรือเปล่านะคะ พระเอกจะเข้าใจในตัวเขาหรือเปล่าต้องรอติดตามชมด้วยนะคะ ทุกวันพฤหัสศุกร์ค่ะ
สวัสดีครับ ผมไบรท์วิชเวทเอื้อมพลนะครับผมไบรท์ เอ เอฟ เก้า นะฮะ อยากจะมาฝากทุกท่านนะครับ อยากจะมาบอกต่อนะฮะละครบ่วงมารนะครับผมกำลัง on air อยู่เลยนะฮะ อยากให้ทุกท่านนะครับติดตามชมนะครับทางช่อง True for You นะครับผมโอ้โหเข้มข้นมากตอนนี้สนุกจริงๆ เปิดช่องกันมาเลยสำหรับไบรท์นะครับผมรับบทเป็นเกริกประกายนะฮะเป็นหนุ่มที่น่าสงสารมากเลยนะครับผมน่าสงสารยังไงจะถูกรังแกยังไงเนี่ยติดตามดูนะครับผม